สวัสดีครับ วันนี้ อาจะพามาดูที่ดินแปลง ตำบลเจ้าวัดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่นะครับ โฉนดเป็นนสสี่จ นะครับ อันนี้คือสภาพทางเข้านะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากอำเภอบ้านไร่อยู่ สิบสาม กิโลนะครับ ห่างตัวเมืองอุทัยอยู่ที่ อ่าเจ็ดสิบห้าโลนะครับ ห่างจากกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ โลนะครับ อันนี้สภาพทางเข้านะครับ เป็นลูกรังอัดบดนะครับ ไฟฟ้า น้ำประปาผ่านหน้าแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เหมาะกับการทำเกษตรนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินไม่เปลี่ยว และแล้วเราก็จะมาถึงแปลงที่ดินนะครับ อ่าแปลงที่ดินปัจจุบันนี้เจ้าของได้ทำอ้อยไว้นะครับ อันนี้คือสภาพปัจจุบันนะครับ ที่ดินอ่ะ จะมีทั้งหมด จะมีโฉนดทั้งหมดสองใบนะครับ ด้านนี้อ่าจะเป็นโฉนดอยู่ที่สิบเก้าไร่นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนี่นะครับ จะเป็นโฉนดอยู่ที่อ่าสามไร่นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นลักษณะออกสามเหลี่ยมนะครับ อ่าหน้าแปลงที่ดินจะกว้างอยู่ที่สองร้อย เจ็ดเมตรนะครับ แล้วความลึกนะครับ จะอยู่ที่ สามร้อย สิบเมตรนะครับ นี่นะครับ สภาพแปลงที่ดิน อันนี้ด้านหน้านะครับ วิวเขาทางทิศตะวันตกนะครับ อันนู้นวิวเขาทางทิศ อ่าใต้นะครับ อันนี้ทิศตะวันออก อันนี้ด้านทิศเหนือนะครับ ที่ดินเสมอกับถนนเลยนะครับ เหมาะที่จะทำอาโคกหนองนา ทำรีสอร์ทหรือปลูกไม้ป่านะครับ แนวเขตก็จะอยู่ด้านอ่าครับนี่ครับเป็นคลองเลาะยาว นี่นะครับ เขตต้นไม้นะครับ ยาว ยาวเข้ามาถึงตรงเขตตรงเขตเขตตรงนี้นะครับ สุดถนนครับ อ่าที่ดินแปลงนี้ขายที่ สองแสนสองหมื่น นะครับ ส่วนราคาสามารถมาต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับ หากสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ต้อมนะครับ อ่าขอบคุณครับ